บันทึกไทยเบฟหน้านี้ สานพลังประชารัฐ
แวะชิมทอฟฟี่แสนอร่อยของดีตำบล
ของดีชุมชนตะเคียนเตี้ย
ตะเคียนเตี้ย
ชุมชนบ้านตะเคียนเตี้ย และชุมชนจีนบ้านชากแง้ว สองชุมชน สองวัฒนธรรม ที่เชื่อมโยงกับวิถีเกษตร การต่อยอดผลิตภัณฑ์ชุมชน ของดีอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี พื้นที่โดยรอบของชุมชน ชาวบ้านได้รวมกลุ่มจัดตั้งขึ้น เป็นฐานการเรียนรู้อยู่กับธรรมชาติ สามารถพึ่งพาตนเองได้ ด้วยการทำเกษตรอินทรีย์เป็นอาชีพหลักที่สร้างรายได้ แหล่งความรู้สูตรอาหารพื้นถิ่นตำรับโบราณที่สืบทอดมานับร้อยปี พร้อมกับสืบสานภูมิปัญญาดั้งเดิม มีทั้งของหวาน ของคาว ออกสู่ท้องตลาด เป็นอาชีพเสริมที่เพิ่มรายได้
สิ่งหนึ่งนะคะที่ทางประชารัฐเนี่ยเข้าไปมีบทบาทในการส่งเสริมนั้น คือการเติมเต็มในเรื่องของการสร้างจินตนาการ สร้างความสร้างสรรค์ เป้าหมายของบริษัทประชารัฐรักสามัคคีคือการสร้างรายได้ให้กับชุมชน โดยชุมชนมีความสุข เราสร้างจากบนพื้นฐานที่เป็นความเข้มแข็งของตัวเขา ต่อยอดและมองให้เขาเห็นโอกาสว่าเขาสามารถที่จะสร้างโอกาสจากสิ่งที่เขามีอยู่นั้นอย่างไร
ภายใต้การทำงานของประชารัฐเพื่อยกระดับศักยภาพชุมชน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ผลักดันให้เกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม นำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน เห็นได้ชัดเจนว่าการมาเยือนชุมชนทั้งสองแห่งนี้ คือการค้นพบความสุขที่เรียบง่าย ไทยเบฟร่วมสานพลังประชารัฐ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน